ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจาก
เทศเนี่ยที่ดาชอบมากนะคะ ก็คือเอา เอาไปทำน้ำพริก น้ำพริกอ่าคล้ายๆ น่าจะเข้ามานี่เข้ามาแล้วนะคะ สาวอุบล สวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจจ้า ฮัลโหลสวัสดีนะคะ
ได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง
พี่พานิชสิริธิราชบอกเพราะมากเลยครับ ส่งมาพร้อมกับดอกไม้สามดอกนะคะ ขอบคุณขอบคอมเมนต์เยอะๆแล้วเราน้องดาร้องเพลงอยู่ก็อาจจะผิดพลาดหรือว่าพลาดข้อความไปนะคะ แต่ว่า นะคะ ดีใจแล้วก็
เพราะรักเธอ
สวัสดีค่ะ ยายพรนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งเจอกันเนาะ เมื่อกี้ดาเพิ่งเข้าไปดูใน คอมเมนต์เยอะๆแล้วเราน้องดาร้องเพลงอยู่ก็อาจจะผิดพลาดหรือว่าพลาดข้อความไปนะคะ แต่ว่า นะคะ ดีใจแล้วก็
มาแบ่งเบาที่ฉันรักมาสนใจ ดี คนที่ไม่มี
คะลงฟักทองวู้ กองเบลอเลยค่ะ อยาก อยากได้นะคะ ออนซอนแบบ อิจฉาค่ะ อิจฉาแบบอยากได้ค่ะ ก็ เนาะขอให้ได้ปลูก เออ ถ้ามันงามเงี้ยเราก็ดีใจ ถ้าไม่งาม เออ ก็ไม่เป็นไร เงี้ยค่ะ ที่ก็เอาไปคั่ว แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะเอาไปคั่วด้วย อ่ะ อาจจะผ่าครึ่งฝานครึ่งก็ได้ไปคั่ว ให้หอมยอดนะ แต่มันไม่มีลูก เพราะว่าอากาศมันไม่ได้อะอืม ก็ทำใจค่ะ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร Just that I worry รักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา ละให้ใจให้ใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันไหนเลย ไม่เคย จะหวนมา
กันบ่อยนะคะ อืม ขอต้อนรับนะคะอ่ะ เอฟเฟกต์ดาไม่ทำงานซะแล้ว วันนี้เอฟเฟกต์ไม่ทำงาน <laughs> อ่าคุณโต้งจ้าบรับชมอยู่นะคะ ก็ ยินดีต้อนรับนะคะ ใช้พลังงานอย่างสูง <laughs> ใช้พลังงานอย่างมากเลยนะคะ เอ อ้าว ก็จบไปแล้ว ว่างเข้ามานะคะ น้องบัวตองไม่แน่ใจว่าเข้ามาได้ไหม คุณณัฐยา ณัฐยา คืออะไรเราก็ไปแปรรูปทำเป็นซอสทำเป็น ซอสมะเขือเทศเดี๋ยววันนี้ก็ทำซอสนะคะ เพราะว่าช่องใหญ่ๆที่เขามียอดวิวสูงๆเขาก็ไม่ได้ว่าจะได้อะไรมากมายนะคะ อืม บางคน ชมอยู่นะคะ ก็ ขอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่บ้านหลังน้อย เราได้เจอกันจนได้แหละเพราะว่า ดาก็ไม่เห็นพี่ซิรีนาหลายวันแล้วนะ ไม่รู้ได้ไลฟ์ไหมนะคะ หรือว่าดา ดามัวแต่ทำงานหรือเปล่า
I'm sorry if it's how kind to say just that I
ทายค่ะ แม่มาริวันอ่ะยินดีต้อนรับนะคะ แม่มาริวันจากนอร์เวย์ ยินดีต้อนรับค่ะนี่อลังการนะคะเขาก็เลยแบบขึ้นดีดี แต่ก็ไม่เป็นไรซื้อกินเอาค่ะ สบายใจนิด นะ คุณพานิชก็ยินดีต้อนรับนะคะ คุณพานิช <coughs> รับชมจากที่ไหนเอ่ยนะคะ
ตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั้นใคร เก็บชีวิต
รับนะคะทุกคน เอาลูกโป่ง เปิดอลังไปก่อนนะคะ ใคร user ใหม่เข้ามาคุณรัฐพลนะคะ รับชมอยู่นะคะ ก็ แวะเข้ามานั่งกันก่อนนะคะ คุณ <laughs> ขออะไรดีเนาะ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ อากาศ
To hold you tight. If I said that I would love you every single night, would you ever?
มันมันไม่ได้ มันต้องแบบ เราทักทายคำหนึ่งคนหนึ่งใช่ไหม แล้วก็รอให้รอให้คนอื่นเขาคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยค่ะ คอมเมนต์มาตาจากคุณณัฐยานะคะ พี่แก้วตาก็บอกว่า พิมพ์ไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะยี่สิบดวงดาวนะคะ สวยๆยี่สิบล้านดวงดาวนะคะ ก็ขอบคุณจากใจจริง <laughs> แล้วว่าคุณพานิชสลิดธิราชนะคะ รับชมอยู่พ่อใหญ่บุญศรีกำลังรับชมนะคะ ก็ยังไม่เข้ามาเนาะคุณพานิช <laughs> เป็นกำลังใจให้กัน อยู่นานเลยนะ <laughs> วันนี้อยู่นานเลยทำความรู้จักค่ะคุณ พานิชชอบชอบเอฟเฟกต์นะคะ ชอบเอฟเฟกต์ในไลฟ์ เจเจบอกสวัสดีค่ะแม่มะลิวันจากนอร์เวย์นะคะ อยากจะปลูกทุกอย่างเพราะว่าดาเป็นคนที่แบบ ชอบปลูกอะ เหมือน ชักจะ ยากมากเลยค่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะที่จะเป็น creator แล้วอีกอย่างเราแบบเวลาทำคลิปทำอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาสวัสดีนะครับพี่เอ่อพี่พอลล่าหรือว่าพี่สิรินาถนะคะ หอมเสร็จแล้วก็มาตำตำตำแล้วก็ใส่ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาน้ำน้ำปลาร้าให้มันนัวๆนี่แค่นี้แซ่บแล้วแล้ว สวัสดีค่ะเอามาแล้วนะคะ ผู้มาเปิดดวงตานะคะสวัสดีค่ะตก ปล่อยๆทั้งวันนะคะ ปล่อยๆทั้งวันเลย อากาศไม่นะคะโต๊ะข้างๆยังว่างนะคะ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณณัตยานะคะอยู่กับเพราะว่าที่นี่หายากมากแล้วก็แพงมากนะคะของนำเข้ามาจากไทยเนี่ย โอ้ถ้าปลูกกินเองได้แล้วงามขนาดนี้แล้วโอ้ เทศเนี่ยที่ดาชอบมากนะคะก็คือเอา เอาไปทำน้ำพริก น้ำพริกอ่าคล้ายๆ
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
ดูคลิปเขาให้จบอย่างเงี้ยค่ะ มันมันมันคือมันคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการคิดบวกอย่างหนึ่งอ่ะก็คืออย่าคิดว่าอุ้ยมันเสียเวลาที่เราใครรู้ว่ามีจำนวนกี่ดวงตาก็ รบกวนพิมพ์ให้นิดนึงนะคะว่ามีกี่ดวงตาเพราะว่า เห็นเข้ามาแล้วก็ผ่าน <laughs> ไปเสนอหน้ายื่นหน้าไปนิดนึงฮัลโหล ทำอะไรกันอยู่คะอ้าว มา มาแวะหานะคะ
นั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ
รับชมอยู่นะคะ อ่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกขอทำความรู้จักนะคะพี่ยานีบอกคุณนิชชัน ก็พี่นัตยาทัก อ่า มีแซวกันนะเพื่อนกันนะ ไม่เป็นไร <laughs> จะสองใจ ขอร้องเพลง คุณพินโยรับชมอยู่นะคะก็ จับจองที่นั่งกันก่อนเลยนะคะ เวลาให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ <laughs> ไม่รู้มีใครคอมเมนต์มาอีกไหมนะคะก็ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ขออภัยด้วยนะคะ <coughs> ได้เลยค่ะ เล่าให้ฟังนะคะชอบฟังอ๋อค่ะ